สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์มื้อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลข แนวทางต่องวดค่ะ จากเซียนสุภีนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาตัวเลขของเซียนสุภีนะคะเซียนสุภีจับคู่ให้เป็นเก้าหนึ่งนะคะ แต่ว่าเลขในตารางทั้งสองช่องนะคะ ช่องแรกเนี่ยของเซียนสุภีเขามาเป็นสี่เจ็ดนะคะ ช่องที่สองค่ะ เขามาเป็นห้าหนึ่งเก้าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้นะคะเซียนสุภีได้มาอ่าปล่อยตัวเลขต่องวดแล้วนะคะ พร้อมกันกับตัวเน้นตัวย้ำนะคะ ตัวเลขของเซียนสุภีในคลิปนี้สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะเซียนสุภี
ครับผมครับผม
<laughs> มาต่องวดได้อค่ะมื้อนี้
ว่าหันเอาหลายไหนเนาะว่าหัน
<laughs> ค่ะ โอ้เขาตรงๆเนาะค่ะมึงหนึ่งหันก็ได้เนาะ
เขาฮอดสามตัวคนตัวอยู่ในซ่องมัน
จ้า
ซ่องแรกของมัน
ค่ะ
ซ่องที่สองมากก็มาเข้าที่เจ็ดเนี่ยเข้าซ่องแรกมันก็มีอ่าหนึ่งเก้าเนี่ย
จ้าแม่น
เอาเอา
จ้า
เอาเอาเลขซ่องลงก่อนเลข เก็บสูตรมันลงก่อนเนาะ
จ้า
ซ่องแรกก็ สองกับสาม
สองกับสามค่ะ
เก้ากับแปด
เก้ากับแปดค่ะ
ลงมาบัดนี้เป็นเป็นเลขวิ่งเลยดิบัดนี้ห้ากับยี่เนี่ยเลขวิ่งนี่ครับ
โอ้ค่ะ วิ่งห้ากับสี่
อ้าวครับผม
จ้า
ต้องต่อไปบัดนี้
ค่ะ
ต้องต่อไปอันขึ้นบนคือคือเป็นเลขวิ่งเลยห้ากับสี่กัน
ค่ะ
บัดนี้ลงมาก็เป็นศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งค่ะ
หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดค่ะ
วิ่งบนวิ่งล่างก็คือสี่กับห้านะครับ
ค่ะ
จับคู่ให้บ่
จับคู่ให้ค่ะ
นั่นแหละเอาซ่องนี่ไปเมืองเกิดว่าคาข้านจับคู่บ่ถือเกิดว่า มักบ่ตรงใจกันนั่นนะ
จ้า
กันมักบ่ตรงใจกันมันก็อยู่ในซ่องนั่นแหละบ่บ่หนีจากซ่องนั่นแหละแม่นแท้ซ่องแรกเนี่ยมันสิบ่ป๋าจักเสียจักงวดเลย
อืม จ้า
ต้องต้องมันออกเลขล่างกันว่าหั่นน่ะ
ค่ะ
ต้องนั้นมันสิบ่ป๋าจักงวดเลยต้องนี่คันมันมากันมาเทียละสามตัวทีละคันมันมา
ค่ะ
<coughs> เอาจับคู่
จ้า
ช่องแรกมันนี่ไปจับ สี่สองสี่สามสี่เก้า
สี่สองสี่สามสี่เก้าค่ะ
ปนี้ห้าสองห้าแปดห้าสาม
ห้าสองห้าแปดห้าสามค่ะ
ต้องทัดไปมันก็สี่หนึ่งสี่หกสี่เจ็ด
สี่หนึ่งสี่หกสี่เจ็ดค่ะ
ห้าศูนย์ห้าหกห้าเจ็ด
ห้าศูนย์ห้าหกห้าเจ็ดนะคะ
ครับผม
จ้า
บานี้ ไออันเมื่อกี้นี่จะมีขีดเส้นใต้ไว้มีสี่หนึ่ง
จ้า
สี่หกแล้วก็ห้าศูนย์ก็ห้าเจ็ดขีดเส้นใต้ไว้ครับ
อ๋อค่ะ
บานี้อัน อันที่แรกขีดเส้นใต้ก็มีสี่สองสี่สาม ห้าสามห้าสองครับ
ค่ะ
นั่นละขีดเส้นใต้ไว้แต่ว่าวิ่งนี่บ่หนีครับเพียงเท่านี้ก็บ่หนี
จ้า จ้า เลขวิ่งนี่บ่หนีเนาะค่ะเนาะมาตลอด
บ่หนีแล้วก็มึงซ่องที่แรกกันครับซ่องที่แรกมันก็จะบ่หนีเลย บ่พลาดจักงวด
อืม ค่ะ
ซ่องแรกนี่มันสิบ่บ่พลาดเลย
ค่ะ
ซ่องที่สองมาครับมันเข้าก็คือเข้าสามตัวคือว่าหันละ มันมามันมาทีละสามตัว
ค่ะ อืม
ซ่องแรกคือผมจะไปขีดไว้ให้เลยขีดเลขสามตัวไว้ก็ มันมีแปดที่สองเนี่ยผมขีดไว้ให้เลยนั่นน่ะ
ช่องแรกนี่เนาะค่ะเนาะ
มันอยู่ตรง แมนครับต้องแรกกัน
ขีดแปดกับสอง
ต้องต่อมาเออต้องต่อมาก็ขีดไว้ผมขีดไว้ให้ยังแต่มี เจ็ดที่หนึ่งครับ
เจ็ดสี่หนึ่ง
อยู่สองแรกกันละตัวอยู่สองต่อมานั่นแหละ
อ่าค่ะ คือคือซุ่มขีดนี่คือตัวเด่นๆเลยเนาะค่ะเนาะ
นั่นละ แมนครับแมนแล้วก็ มันเด่นเฉพาะผู้เอาให้ดิ
ค่ะ
เกิดว่ามันบ่เด่นกับผู้ เอฟ ซี แต่ มึงในช่องนั่นแหละครับกันมันบ่เด่นใน เอฟ ซี
โอ้โอ้มักไผมักมันว่าเตี้ย
แม่นก็ว่าอันนี้เด่นผู้เอาให้เด้อนี่เด้อ
โอ้ค่ะค่ะ อ้าวนี่เนาะนี่เนาะบอกว่าอันงวดนึงนี่ซ่องซ่องที่สองนี่เลี่ยงลงมาเลยเนาะนี่เนาะมีเก่ามีหามีหนึ่งนี่เนาะ
เด่น แม่นครับตรงที่สองเออตรงที่สองเมื่อกี้นี่เลี่ยนลงมาเลยหาหนึ่งเก้า
ค่ะแม่นเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้ช่องแรกนี่มันก็มีสี่เจ็ดอยู่มันก็บ่เลี่ยงครับ
แม่น มันบ่เลี่ยงแต่ว่ามันเฉียงกัน
แม่น
ค่ะ
นั่นแหละเอฟซีนี่ เกิดว่า ผมนี่มักจับให้บ่ถือ ใจนี่คือมึงอยู่ในซองนั่นล่ะ
โอ้ค่ะ
มันสิบ่หนีจากในซองนั่นเลยครับซองแรกนี่ยังบ่พลาดจักงวดเลย
อืมค่ะ
คันบ่เอาใส่เลขวิ่งก็เอาไปในจากเลขวิ่งขึ้นไปสี่ตัวนั่นน่ะจับใส่กันเลยก็ได้
ค่ะ
กันบ่มักเลขวิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งงวดนี้นี่
โอ้
เผลอบ่ได้เด้เลขวิ่งงวดนี่เผลอมาทั้งคู่นี่ผู้หนึ่งอยู่บนผู้หนึ่งอยู่ล่างนี่งวดนี้
อืม ค่ะ ว่างว่างหนึ่งนี่วิ่งเก้ากับศูนย์เนาะค่ะเนาะงวงหนึ่ง
แม่นครับวิ่งเก้ากับศูนย์เก้ามันมาแห้งครับ
เออเก้ามันมาห่วงหนึ่งเนาะ จ้ะ
วันนี้มันมาแห้งทั้งคู่แล้วครับนั่น
แห้งทั้งคู่เลยงวดนี้น่ะ
งวดนี้มาแห้งทั้งคู่ครับ
จ้ะ
งวดว่าหันมาแห้งแต่เก้าตัวเดียว
จ้ะ โอ้งวดนี้มาทั้งสี่ทั้งหาเลยเนาะมาแห้งทั้งสอง
แม่นมาแห้งทั้งคู่เลยคันคันเมื่อเกิดว่า จับบ่ถือคู่นี่ไงเอฟที่จับได้เอาอยู่ในหันในต้องนั่นล่ะ
จ้ะ อืม
สังเกตมึงตัวใดบ่ทันมีผมจับบ่ทันมีเนี่ยกัน ค่ามันออกตัวจับ
จ้ะ
บ่ทันมี
ค่ะ
บ่ทันก็มีแต่สี่แปดกับห้าเก้านั่นล่ะ กับอัน กับสี่ศูนย์กับห้าหนึ่งล่ะบ่ทันมี
อืม อืมแต่ว่าค่ะ
แม่นบ่สังเกตมึงบ่
แม่นแม่นค่ะ
เออนั่นแหละ
จ้ะ
เอาให้ร่ำให้รวยอีกทุกคนทุกคน ว่ามัน โอ้ได้ได้หลายๆแล้วเนาะวันนี้วะ
<laughs>
ไอ้นี่แหละเพราะผมว่าให้เขียนสูตรไปนำเขียนสูตรไปนำผมมัน
จ้ะ
ลงเลย ส่งไล่ให้เขาเจ้าก็บอกว่าให้ดูสูตรไปด้วยนะ
อืม
ที่ตามช่องไปนำ
ค่ะ
ผมส่งไปผู้ใดก็บอกให้มึงตามช่องไปนำตามช่องไปนำเขาเจ้าเลยโทรมา ว่าหาจะจับกู้ให้ก็ได้เขาว่าเขาเจ้าว่า
เต้ จับเองก็ได้เนาะเต้
แม่นมันมีเลขบ่หลายตัวแต่ละช่อง
อืมค่ะ
ไอ้ช่องแรกก็เลขวิ่งสองตัวแล้วมันก็เหลืออยู่สี่ตัวนึงไหม
ค่ะแม่นอยู่
แม่นนั่นแหละครับเขาเจ้าว่าบ่ได้จับยากใช่ไหม
จ้า จับเองเลยบัดเตี้ยโอ้ ค่ะ ค่ะ
ว่างันเขาเจ้าก็ถือหลายเด้เขาเจ้าถือเลขสามตัว
อืมถึงเลขสามตัวสามตัวเลยเนาะค่ะเนาะ
มันอยู่ตรงกันได้เด้ เขาเจ้าถือเลขสามตัวได้ว่างัน
ค่ะ อืม เฮาสิ
เขาเจ้าว่าบ่ต้องจับให้คู่ไก่ก็ได้เราก็ลงใต้นี่ไม้ก็ได้เขาเจ้าวางสิล่ะ
เต้ <laughs> ค่ะ มันก็สิเหลือช่องละสี่ตัวเนาะถ้าตัดเลขวิ่งออกเนาะค่ะเนาะ
แม่นเกิดว่าเกิดว่าบ่มักเลขวิ่งนำผมอะนะ
จ้า อืม
อยู่นี่มันเลขวิ่งมันสิบ่พลาดจังงวดอยู่แล้วล่ะอยู่นี่นะ
จ้า ค่ะ
งวดนี้เผลอๆมาทั้งสองนะผู้หนึ่งอยู่บนผู้หนึ่งอยู่ล่างนะงวดนี้
จ้าจ้า แต่ว่าเลขวิ่งมาคู่กันได้บ่คะ
งวดนี้มันมานำกันบ่ได้ดอกครับงวดนี้
โอ้มานำกันบ่ได้
แม่นเพราะว่ามันหักกันอยู่ห่างมานำกันบ่ได้
จ้า
มันบ่ออกนำกัน
ค่ะ
เออกันเป็นสี่หกจังซี่ได้อยู่
จ้า
เป็นหาสี่สี่หานี่มันออกนำกันบ่ได้ไหม
อืม จ้าจ้าเอา
นอกจากตรงนี้ไปแล้วมันออกใส่กันในหมดนะครับ
จ้า จ้าอืม
เอา
ค่ะจ้า
ขอให้รับไปด้วยทุกคนทุกคน เอฟ ซี ทุกคนทุกคนแหละ
ค่ะ
ผู้ใดมาเออผู้ใดมาเอาก็ให้ได้หมดทุกคนแหละ
<laughs> ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอให้เซียนสุพี่
วันนี้
แข็งแรงคือกันเด้อค่ะเด้อร่ำรวยเงินทองคือกันค่ะ
ครับผม
จ้า
บ่ได้แจกอีกคือเก่าละ
จ้า
ครับเอาโอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากเซียนสุภีนะคะ ตัวเลขช่องแรกนะคะ ช่องแรกวันนี้มีสองสามเก้าแปดห้าสี่นะคะ ช่องแรกเนี่ยเซียนสุภีเล่าขีดเส้นอยู่หม่องสองกับแปดด้วยค่ะเด้อเป็นตัวเน้นนะคะ ส่วนช่องที่สองค่ะมีห้าสี่ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดนะคะเซียนสุภีเล่าขีดอยู่หม่องสี่หนึ่งเจ็ดอันนี้ก็เป็นตัวเน้นคือกันค่ะงวดนี้นะคะ บนล่างวิ่งสี่กับหานะคะ แต่ว่าสี่กับหาเนี่ยมาคู่กันบ่ได้นะคะบ่มาคู่กัน แต่ว่าสิมาเซียนสุภีคาดว่างวดนี้นะคะ เลขวิ่งของเราสี่กับหานี่อ่าตัวหนึ่งสิมาบนตัวหนึ่งสิมาล่างนะคะ แต่ว่าถ้าให้มาคู่กันเนี่ยมาบ่ได้ว่าซั่นละว่าเนาะค่ะเนาะเลขวิ่งของเซียนสุภีงวดที่ผ่านมานี่ วิ่งเก้ากับศูนย์นะคะ เขาเลขวิ่งเก้านะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะเลขวิ่งของเราเนี่ยบ่พลาดจักงวดนะคะบัดนี้มาจับคู่อ่าเลขตารางที่เซียนสุภีเราจับคู่ให้นะคะ ช่องแรกค่ะมีสี่สอง สี่สาม สี่เก้า ห้าสอง ห้าแปด ห้าสามนะคะเซียนสุภีมักส่วนโตเน้นนะคะสี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสามค่ะ ส่วนช่องที่สองนะคะ จับคู่นะคะมีสี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ดนะคะเซียนสุภีเราเน้นอยู่ที่สี่หนึ่ง สี่หก ห้าศูนย์กับห้าเจ็ดนะคะ เป็นความชอบส่วนโตนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แนวทางตัวเลขต่องวดนะคะ จากเซียนสุภีค่ะ หลังจากอ่างวดที่ผ่านมานะคะเซียนสุภีจับคู่ให้เก้าหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวเลขในตารางเนี่ยเข้ามาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทั้งสี่เจ็ดแล้วก็ห้าหนึ่งเก้าด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แนวทางฝากต้อนจากเซียนสุภีนะคะ เป็นแนวทาง อ่าหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเด้อตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆแห้งๆปังๆ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากเซียนสุภีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ